เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
3 พฤษภาคม 2566 เราจะมาอัปเดต คลังตอบชัดเจนแล้วนะคะ เตรียมประกาศผลยื่นอุทธรณ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งอัปเดตล่าสุดจากนายพรชัย ธีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ ได้แจ้งว่าคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ในฐานะหน่วยงานรับผิดชอบโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 เห็นควรให้มีการตรวจสอบการเป็นเกษตรกร และคุณสมบัติที่เกี่ยวข้องอีกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการตรวจสอบความถูกต้องในการคัดกรอง ซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ได้ลงทะเบียนในโครงการ โดยจะมีการประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติอีกครั้งในวันที่ 4 พฤษภาคมนะคะ
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
ทั้งนี้นะคะสำหรับผู้ที่ตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติในวันพรุ่งนี้คือพฤหัสบดีที่ 4 พฤษภาคม และพบว่ามีสถานะผ่านการพิจารณาคุณสมบัติ ท่านจะต้องดำเนินการยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย ออมสิน และธกส.นะคะ ทั้งนี้นะคะหากผลการยืนยันตัวตนแสดงสถานะว่าผ่านภายในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม เพื่อให้สามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ได้ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ 18 พฤษภาคมเป็นต้นไป โดยจะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังในส่วนของวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ของเดือนเมษายนจำนวน 300 บาท และในการยืนยันตัวตนผู้ผ่านเกณฑ์จะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบอเนกประสงค์ และต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนกับธนาคารใดก็ได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติรอบใหม่ ที่ไม่ได้ยืนยันตัวตนภายใน 14 พฤษภาคม ยังคงสามารถยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารทั้ง 3 แห่ง คือออมสิน ธกส.และกรุงไทย ตามวันเวลาที่หน่วยงานกำหนดนะคะ แต่จะเริ่มใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้ตามวันที่กระทรวงการคลังกำหนด ในกรณีที่ผู้ตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติในวันพรุ่งนี้ 4 พฤษภาคม และพบว่ามีสถานะไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณา และได้ทำการยื่นอุทธรณ์ตามขั้นตอนภายในวันจันทร์ที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ กระทรวงการคลังจะประมวลผลการอุทธรณ์อีกครั้งหนึ่ง รวมถึงผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติในด้านอื่นๆ ที่ได้ทำการยื่นอุทธรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยจะมีการประกาศผลการพิจารณาในวันจันทร์ที่ 12 มิถุนายน 2566 นี้นะคะ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและรายละเอียดโครงการเพิ่มเติมได้ที่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือ welfare.mof.go.th